มาใจป่าเนี่ย
She's got some nice long hair and you know that she's a bad chick. All the boys stare, can't help it.
สู้ สวัสดีเด้อพี่น้องฟองปลายเอ้ยมื้อนี้แม่สิมาคิดคลิปแกล้งบักเหลิมที่มันแกล้งแม่เมื่อคลิปที่แล้วแม่ แม่สิมาแกล้งว่าขี่จักรยานรถล้ม คุณขี่ตามต้นบักม่วงพุ่นละ เดียดอาบหัวหัวแตกหัวแตนเลยพี่น้อง นี่แหละจักรยานคันนี้ล่ะ เห็นบ่นี่ BFX ราคา10,000 <laughs> บักเหลิมเลยเดี๋ยวมันไปใส่ นอนเล่นโทรศัพท์อยู่ในเฮียนพุ่น มันกำลังอุกอังกับอุกอังเดาดากับชีวิตมันอยู่เดี๋ยวนี้ <laughs> มันน่าเป็นแรก สิไปกินเบียร์จัก10 ขวดแล้วนะ นี่แหละ เราก็มาวางแผนไปขี่จักรยาน มาแต่พุ่นละในบ้าน ขี่เล่นอ้อมหัดขี่จักรยานใหม่นะขี่จักรยานท่านเป็นปานใดอยู่ จักรยานคันนี้มึงคุณยกล้อได้พอโว้น <laughs> เกียงว่ายกล้อก็ได้ แม่ก็สิแอบตั้งกล้องไว้แถวนี้ละ แม่ก็สิแอบตั้งกล้องหัดขี่จักรยานพุ่นละไปติดตามเฮียนพุ่นละ ว่าขี่ตามต้นมะม่วงก็ได้ต้นมะฮุ่ง แล้วก็จะให้ หลานไปเอิ้นมันมาเบิ่ง โอ้ยถ่ายไกลถ่ายแต่กล้องหน้าดำดำโอ้ยหน้าดำ ผู้ใดมีครีมขาวๆก็มาให้แม่ทาเลยเด้อ <laughs> นี่ เอาเข้ามาเริ่มแผนการ มาใจป่าเนี่ย เออ ซอยเนี่ยบักเริ่ม เริ่ม เออ เออ เริ่ม ซอยกูเนี่ย เริ่ม
แม่เป็นหยัง ฮะ เจ้าเป็นหยังอะ
ข้ารถล้ม
หมอเลือดเจ้าคือไรอะ ฮะ เจ้าเป็นหยังเนี่ย
พาไปหาหมอเด้
เจ้าเป็นยังอ่ะ
เออ
เจ้าก็บอกมาเลยแม่ว่าเจ้าเป็นยังอ่ะ
พารถล้มมึงเห็นตัวว่าแต่จักรยานกูมึงเนี่ย
เจ้าไปขี่ยังไง ไม่ไงอันนี้แม่ขี่รถยังคือขี่ไปฮอดพูน ฮะ
เออมึงมาจม
เจ้าเป็นยังเนี่ย
มึงจะพากูไปหาหมอมาเนี่ยมึงมาจมยังไงกู ฮะ
ค่อยขอเหตุผลก่อนเจ้าเป็นยังเจ้าคือขี่รถไปฮอดพูนได้
กูขี่มาแห้งแล้วขี่มาเป็นไหมหัดขี่จักรยานไหม ขี่มาจะได้จังไป ได้ตามตึงจักรยานโป่งดงเลยหุ่น
แม่นเจ้าขี่จักรยานเจ้าขี่จรวดเนี่ย ฮะ
ขี่จักรยาน
ไม่ไงอันนี้แม่เจ้าไปขี่ยังไงอ๋อ
พูด
รถจักรยานห่างปะล่ะ
เอาจักรยานลงมากูแน่เดี๋ยวมันจะตกทับหัวกูอีกด้วยดิ
โอ้ยายนี่แม่ เลียดยังคืออาบเพื่ออาบเนี่ยเลย ฮะ
มึงมาจมให้กูอยู่นี่ กูสิตายก่อนนี่นี่
โทษรถตำรวจโทษรถตำรวจแม่
โทษมายังตำรวจมันจะมาจับกูบ่ ฮะ แล้วกูสีบตัว
โอ้ เจ้าไปขี่ยังไงเอาที่ขี่ฮอดพี่เลย
เอ้ยยังไงดิ ตื่นหมดว่านี่ยัง
คนเจ็บยังตื่นยัง
มึง เอา ไปพ่อได้ยังอีกย่าบ่ได้มึงมาห้องกูแล้วตัวนี้
จักรยานห่างแล้ว ออกลงก่อน
มา ขี่จักรยานเราไปหาหมอ
เดี๋ยวจักรยานไปสอบกัน
เอากูคืนดู
จะกลับมาไหม
มึงพาดิไหมมึงเอาจักรยานอะไรก็แม่ตัวดิ
เอาจักรยานไปสอบในข้าวกัน
มึงมาเอากูบ่
เดี๋ยวฟังไปข้าวกัน
เออ
แม่ไปขี่รถยังไงทำไม มันตำโพนแต้ขึ้นเลยถึงนู่นน่ะฮะ เลือดทำไมคือหลายแท้
จักถึงยัง
ฮะ
เขาก็ตามต้นไม้นี่แล้ว
เจ้าขี่รถลงก็เจ้าถือวัยรุ่นกระทืบ30 คนเนี่ย
เออเออเออ
เฮ้ย แม่เป็นไรอ่ะ ฮะ บอส สภาพไหม เจ้ารถลมก็เจ้าถือฟันเลย
ห้าเนี่ย เอาเกิบลูกไปในเกิบกู
ป้าลมมันนี่เย็นได้เลย แล่นได้วะนี่แล่นมั้งเนาะ
เอาเกิบกูมา
เจ้ารถลมก็เจ้าอย่างนี้เจ้าขึ้นแล่นได้ ฮะ
รถล้มตัวไม่เห็นแต่ว่าจะรถถึงจักรยานอยู่ นี่คุณ ไปส่งหาหมอที่จักรยาน เจ็บหัว โอ้ตำ
เจ้าไปขี่ตั้งแต่มันคือหอดพุ่นเด้
ขี่มากเลยขี่แห้งมันต้องคอยไปได้นะ เบรกบ่อยู่
เดี๋ยวไปนั้นต้องขี่มาทางนี่
รถกับบ่มีเบรก
เจ้าขี่มายันทางนี่
ขี่ออกกำลังกายซื่อ
มึงบอกว่าร่างกายอยู่เหมือนทางวะ
ว่าสิขี่ลงของคุณละ มันลงไปไม่ได้ มันทางย่านรถหลาย มึงสิไปส่งกูบ่นี่มึงถามดูแท้ นั่นเดี๋ยวจะพาไปหาหมอนี่ บ่ตายก่อนซะบ่ มึงก็บ่รู้เรียกกูนี่เพิ่นน่ะ
ดมเลือดด้วย
โดนมันยัง
เลือดยังคือหวานเด้อ
เลือดยังหวาน ดมมาดู
เลือดยังคือหวานเด้อ ตอนนี้ว่าต้องไปหาหมอดอกไปล้างตัวกันไป ฮะ
โอ้มึงเป็นเสียกูบ่มึงบ่เสียว่าเราล่มบ่ ฮะ
แล้วรถยังกี่เป็นนาที
มึงบ่เสียติ
รถยังกี่พุ่งขึ้นทอดอันตัวม่วง
เอาขี้แห้งไหมขี้แล้วก็ยกล้อเบิ้ลเลยไหม
ฮะ
แม่ขี้ไปยกล้อขึ้นเดินมันก็ไปได้จังสิแม่มึง
เจ้า เป็นคนมาเนี่ย
สอนให้เฮ็ดให้เบิ่ง
อ๋อ
อันนี้จะพากูไปหาหมอมันยังบ่เสียกูอยู่
ก่อนเจ้าจะไปหาหมอก็เจ้าไปเหมือนกัน
แล้วก็ขี้คือโอ้ยยกล้อปุ๊บสิได้แล้วมันก็ไปเลยแล้ว
ว่าไปอีกละ เพียงเดียว
เอามึงบ่เสียกูบ่
ไปตัวแม่เกิดแม่เลย โอ้
พี่น้องแกงมันบ่สำเร็จมันบ่เสีย
ไปเอเชีย
เอ้ยลงทุนบักหลาย มึงดูพุ่นน่ะ มึงหนาด้วยพุ่นพี่น้องมันจะด่างออกบ่ มึงดูพุ่นน่ะ จะด่างโตซอยด้วยน่ะ มันสิออกบ่ล่ะนี่
นั่นละจังได้อย่าออก บ่จังได้จังคิดเฮ็ด
เดี๋ยวแกมึงซื้อไหนเราสิรู้สึกจังได ว่าถ้าเห็นแม่พาลงมึงสิตกใจบ่มึงเฮ็ดจังได
จังได้ปะเนี่ย
ก็บ่ตกใจเซย
มันคือโหด
หัวเซยไปพี่น้องแม่อุตส่าห์ลงทุนคักกว่านี้มันยังบ่เสียอยู่
อู้นี่ดอก นี่ดอกไรสาระ
บักอันนี้พี่น้อง มันบ่เสีย มึงดูผมแม่อุตส่าห์ลงทุน พุ่นน่ะ เฮ็ดหัวแตกหัวแหลก <laughs> มันก็ยังบ่เสียมันหนีแล้วไปแล้วแต่บ่คือว่าพี่น้องมึงเนี่ย อ่ะถ้าผู้ใด มาคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ช่องเหลิม งุงินี่เด้อสิได้มีกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อไป เดี๋ยวนี้ยอดวิวก็บ่ขึ้น พี่น้องก็ กดคนละไลค์ละไลค์ให้ในเด้อน้องๆหนูๆเอ้ย ส่วนนี้ก็ อย่าลืมดูแลตัวเองเด้อ โควิดทั้งหลาย
เอ้า
ออกจากแค่ก็
ยังมาพาไปล้างตัวอยู่ดิ
อย่าลืมสวมแมสสวมหยังกันเด้อเอามันมาจบอีกแล้วเอาซ้ำนี่ละ
ฮะ ยังมาพาไปล้างตัวอยู่ดิ
เอา ซ้ำนี่ละน้องๆหนูเอ้ยปิดคลิปได้แล้วบ๊ายบาย